ดูอะตัวดำเมี่ยมนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านก็อาบอีกรอบ อาบวันละสี่รอบ ขนาดว่าอากาศเย็นนั้น หนูเล็กก็เตรียมอาบน้ำแล้ว เหงาอีกแล้วค่ะ เป็นไรหนูเล็กหูพึ่งเลย ใช่ไหม บ่นอะไรลูก บ่นอ้อนแม่เร็ว แม่ แม่คะ พูดดิ แม่ <laughs> เหงาอีกแล้วถอนขนอีกแล้ว แม่คะถอนขนอีกแล้ว <laughs> อ่าเห็นไหมทองสุขก็จะกลับแล้ว ถอนขนอีกแล้วเงาเงานางก็ไปถอนขน <laughs> ทองสุขจะกลับบ้านเหรอ
ครับกลับบ้านนะ
โอ้ยวันนี้อยู่ดน
บ้านใจเลยครับ
เอ้ยไกลปานใดเนาะ
ใจบ้านใจ มันคนก็ไปคือกันมาคนงาน
น้ำฝนก็จะไปคือกัน
อ๋อมันมาคนงานด้วยจริง
อืม อ่ะหนูเล็กกับน้ำหนูเล็กกับ ใครนะทองสุข ฝากให้ทองสุขด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปขอบคุณคุณแม่ก่อนเนาะมีคุณแม่ท่านไหนบ้างนะคะ ทองสุขสวัสดีครับหน่อยแล้ว อ่ะทองสุขขอบคุณครับทองสุขจะกลับบ้านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณแม่ฟ้ารุ่งคุณแม่มาเวมาดามพิงคุณแม่นิรัชยาคุณแม่สุภการนะคะ คุณแม่ใจบุญคุณแม่มัฐาคุณแม่นายนา แล้วก็คุณแม่ปุ้มมาริกานะคะสาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่คะสาธุบุญกับผู้ใหญ่ใจบุญของเราทุกท่านเลยนะคะขอให้บุญหนุนนำทุกท่านขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีคะแนนล้นเหลือนะคะคุณแม่ขากราบขอบพระคุณค่ะ น้ำฝนตาเผลอแล้ว <laughs> ตาเผลอแล้วแม่ตาเผลอเอาอีกถุง <laughs> คุณแม่คะเอาแล้วไปแล้วนะคะถึงแล้ว <laughs> ถุงที่เท่าไหร่นะถุงที่เจ็ดนะคะถุงที่เจ็ดนะคะ ถึง <laughs> ถุงที่เจ็ด โดนตาดุอีกแล้วตามมาแล้ว ตาไม่เห็นนะ
เยอะเยอะ
อ่า
ดูให้เด้อ
อ่า
มวยระบบขึ้น
เออ ตาบอกว่าเออขโมยอีกแล้วบอก ฝนเออให้ให้หนูเล็กกินด้วยนะหนูเล็กกำลังจะกลับบ้านลูก
ทำจริงเหรอ
หนูเล็กจะกลับบ้านแล้วจะได้มีแรงนะคะ
คนคนตรงนี้
นาวลีลา
กับจันเจ้า
นาวลีลาดีนางลีลาดีอ่ะ ทองสุขกับหนูเล็กจะกลับแล้วนะคะ
หนูเล็ก
เมตตาเพิ่มได้ค่ะ ทองสุขเดินไหวไหมไหว
คือบอกว่า วัด
ดูเสียงหนูเล็กดิเสียงหนูเล็ก อ่าเด็กๆจะกลับบ้านแล้วหนูเล็กสวัสดีค่ะก่อนแล้วทองสุขกราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญทุกท่านค่ะ
เราไปเพื่อนี่ลองเกี่ยวกัน
ดูดูเสียงหนูเล็กมัน
เป็นเอาผู้ใดคุยอันนี้
เหมือนนกกระจิบเลยจิ๊บจิ๊บจิ๊บนะคะเสียงเล็กๆนะคะ
เอาไอ้เอาเมีย เอามี ลูกตาเล็ก ลูกตาชาติ โอ้
<laughs>
แล้วบุรีที่ อ๋อเดี๋ยวว่าที่มารับเอาเอาโตขึ้นเรา
โดยสองคน
ตาตาตาน้ำฝน
เออได้แล้ว
ได้เมียอันนี้ได้ได้ผัวพลังเด้อ คือราชชาติ
มองที่นู่น เออ
ตาหำตาหำ
พูดละโบ ไม่โบ
จะจะ
จะกลับแล้วเหรอไม่รอสี่โมง
รู้
มียังไม่ได้ยอม
เออ ไม่ร้องเพลงเหรอคุณแม่ฟ้าลูกไม่ให้ร้องเพลงเหรอวันนี้วันนี้ร้องเพลงไปยังเหรอ สามเพลงร้อยเอาได้สักสองเพลงทุกวันก็ดีนะเราตาเนาะ <laughs> ไม่ได้ใช่ไม่ใช่สิได้หกเพลง
แล้วไอ้ไอ้ไอ้
หกเพลงทุกวันนะหกเพลง
ไอ้พูดอะไร วันวันไหน
กัวสู้ กัวสุ
ไอ้โบโตดูว่าไง
น้ำฝนนางจะเตรียมจุ๊บนะ เมื่อกี้เดินมาแล้วเห็นตาถอยหลัง หนูเล็กเขานิ่งมากแม่ดูดู ดูควานอยู่นู่นหนูเล็กเขานิ่งมากเลยเนาะ
อันนี้แม่
หนูเล็กเขานิ่งนิ่งเลย
ไอ้มือนี่มือนี่พอกันจำนี่เรื่อง
ไม่มีวอกแวก
ขึ้นไปนะ
หนูเล็กไม่มีวอกแวกเลย อืม
เอาไอ้เมียงไอ้
หนูเล็กอยากหยิบไหมลูกหนูเล็กมาวะ
เมียง ไอ้ไม่รู้คนเลย
ไหนลองเรียกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเอาเดือควานอ่ะหนูเล็กมาหยิบสิลูกมา
ลุงพลลุงพล
อ่ะหนูเล็กเข้ามาเข้ามาเร็ว แม่ฟ้าลูกให้หยิบมาหยิบมาลูกมา รอดูหนูเล็กจะกล้าหยิบไหมค่อยๆเนิบขึ้นมาละค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆย่องมาลูกมา คุณแม่ฟ้ารุ่งให้เออ
อ่ะนี่ละเมียง
เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดูสิจะได้สักกี่ถุง้
อ๋อ โอ
อ่ะ
เอาเลยลูกเอาเลยอยากได้กี่ถุง
ไอ ไอ อะไรนะ
<laughs>
คุณพ่อคุณแม่ครับไม่ได้เล่นเกมนานแล้วนะเนี่ยอ่าเที่ยวไหนจะอันเนี้ย
เอ ออ่ะลูกปะ เอาอีกถุงไหมหรือเอาแค่นั้น
อ่า
โอ้ยหนูเรียบร้อยแกะถุงออกด้วยแกะถุงออกด้วย
ด้วยไอ้ไอ้
เออเอาอีกถุงนึงเอาอีกถุงนึงหรือเปล่า
ไอ้ ลูกคนไป
สงสัยจะได้อีกถุงนึง
ลูกคนไปในอันนี้ฝรั่งอยู่
<laughs> แม่ สงสัยจะได้อีกถุงนึงนะคะคาบไว้เลยนะคะขอบพระคุณแม่ฟ้ารุ่งค่ะ เอาหนูจะเอาอีกเหรอแม่ก็ให้ถุงหนึ่งเอาไม่เป็นไร
อ่า
เออแม่แถมให้ใช่ไหมคะ
เนี่ย
อ่ะถอยได้แล้วถอยเออโอ้ให้ควานด้วยน่ารัก
เออกิน
แม่เดี๋ยวพอแล้ว <laughs> เกินงบ <laughs> นางจะหยิบเอาอีก เอ้ยน่ารัก
กินใน กินในโมลูกุยเรา
คุณแม่ปาน้องสุขกลับพร้อมหนูเลยใช่ค่ะแม่ขาแม่ให้ถุงหนึ่งนางหยิบไปสองนะแม่แม่ขาให้แถม <laughs> หนูท่าทางจะเอาอีกไง
นี่นะ เออเอาเอาวัน เออมีคนดูแล
น้ำฝนได้แต่ยืนมอง
โอ้ โอ้
ใช่นะคะเขาหยิบมันเล่นเกมเนาะ เขาแบบเรียบร้อยมากเลยนะหนูเล็กอะ
ตาชาติครับตาช่วยกับโบช่วยกับช่วยกับโบลาวกับช่วยโลก
ฝนอยากหยิบไหมฝนทองสุกอยากหยิบไหมทองสุก เออให้ทองสุกหยิบด้วยไหมคะ ให้ทองสุกหยิบด้วยไหมคะ ทองสุกก็อยากหยิบเหมือนกันนะ แม่ฟ้ารุ่ง
อาสุกอาสุกอาสุกเอาสุกเร็ว
อ่าหนูเล็กถอยหนูเล็กได้แล้ว
อ่าหนูเล็กถอยสุกเข้าเร็ว
ท่านไหนจะให้ทองสุกหยิบไหมคะ
อ่า
ทองสุกก็อยากหยิบเหมือนกันนะ
เล็กเอาไว้เขาเลย เขาเลยมีโยคะเยอะเขาเลย
อ่าน้องทองสุกมาเทียบเร็ว
คิดว่ากี่ผู้ไปเออไปอ่ะนั่น
เดี๋ยวแม่ก็ใจอ่อนมา อ่าทองสุกมาเทียบเร็ว
โอ้
อ่าทองสุกมาหยิบคุณแม่ปลาให้หยิบมา
เออคุณไม่ไป
อ้าวทองสุกต้องลงก่อนเหรอ ต้องจูงหู คนน่าจะยืนมองเขา
อ่า
อ่าทองสุกมาเลยลูกนะคะคุณแม่ปลาให้หยิบ ให้หยิบกี่ถุงนี่คะคุณแม่ อ่าทองสุกจะได้กี่ถุงลูก
เอา
อ่ะครึ่งถุงแม่บอกว่าให้ครึ่งถุงบื้อ
เอาหนึ่ง สอง
อ่ะลูกอ่ะหยิบอ่ะลูกอ่ะ
อาหยิบเลย
เอาเยอะๆไปฝากแม่ด้วยไปฝากพี่ด้วยไปฝากพันล้านด้วยลูกดู
เบอร์เวลาตาตุยอยู่
ดู เอ อแม่หนูหยิบกี่ถุง คุณแม่ปาบอกด่วนเอาสองถุงพอลูกเอาคุณแม่ให้สองถุง กราบขอบพระคุณแม่ปาค่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาพอแล้วพอ กราบขอบพระคุณคุณแม่ปาค่ะ <laughs>
เออเบอร์ตาดังดูเบอร์เลย
น้ำฝนตามหนูเล็กใช่แล้วไปตามมาแย่ง อ่ะน้องเป้ยเป้ยสวัสดีค่ะ ท่านไหนจะให้เชือกไหนหยิบนะคะ
โอ้แซ่วัดวัดวัด
เออ
วัด เอาให้วัดหน่อย
วัดวัดนะคะอร่อยมาอร่อยค่ะ เมตตาได้นะคะเมตตาน้องช้างได้จ้า คุณแม่สุธีและคุณพ่อสุธีนะคะเมตตาช้างน่ารักของเราได้นะ ว้ายน้ำฝนไปเก็บหญ้ากินแม่ลูกสาวใครน่ะ ดูนางไปเก็บหญ้ากินดูเหมือนนางไม่รู้จักอิ่มเลยเนาะ
แล้ว ลบระบบทำเนี่ย
แม่ปลาให้แม่เจี๊ยบสองนะ
ฮะ เอาลบระบบ
อ่ะแม่เจี๊ยบมาหยิบสองถุงแม่เจี๊ยบ
อ่า
มองไม่เห็นอ่ะแม่เจี๊ยบอยากกินอะไรลูก
แต่นี่ว่าจะหยิบไปไว้
อ่ะแม่เจี๊ยบมาหยิบแล้วแม่เจี๊ยบ เกินสองได้ไหม
เจ็บมา
อ่ะแม่เจี๊ยบมาหยิบเลยลูกแม่ปลาให้หยิบเอาอะไรลูกเออ แม่เจี๊ยบเขาเรียบร้อยเออเอาสองถุงเอาแม่เจี๊ยบเอาสองถุง
เก็บ เก็บ
เอาอีกถุงนึงลูกเอาอีกถุงนึงให้ลูกกินด้วยอ่ะ
เก็บ เก็บมาเก็บ
แม่เจี๊ยบเอาสองถุงค่ะขอบพระคุณคุณแม่ปาค่ะ เออขอบพระคุณคุณแม่ปานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาโอ้โห
ถอยลูกถอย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 
โอ้ย
ดู
โอ้ย
มีรถ อยู่
ต่อไปเยี่ยมเลย เพื่อนเยี่ยม
หิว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 
ฮะ
อืม
เอาเอามาไป
อาบอีกแล้ว แม่อาบอีกแล้ว
มามาโอ้ยโอ้ย
แม่ดูอาบอีกแล้วค่ะ ตายแล้ว กว่าจะได้ออกจากร้าน เออตายแล้ว
อ่าเรื่องอ่า
ตายมาส่วนใหญ่เป็นน้ำฝนอาบน้ำอีกแล้วรอบที่สี่
อ่าเดี๋ยว ไอ้นี่ที่ไป
เออ
ไปไปยังไอ้
อาบทั้งวัน
น้องเองอะยัง จิ้มอ่ะจิ้ม
เลอะไม่ได้เลย
ไปไปเลย
จริงช้างมันก็แบบมันก็มีเล่นดินเล่นอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวไปถึงบ้านนะก็ต้องเล่นดินนู่นนี่นั่นแหละ
รถกันก็มีอ่ะ ด่าพอแล้ว
ตากอาบให้อีกแล้ว
เรียบร้อย
ไม่ให้ดินเลยไม่ให้ดินติดตัวเลย
ได้อาจิ้มไป ไอ้ยังไงไอ้
น้ำผิวนางนี่เห็นไหมผิวดำเมี่ยมเลยนะคะนะ
อ่า ไอ้เรื่องยังว่าไอ้อาจิ้มเหมือนกันแหละ ไอ้ประตูนางไฟแกครับคุณนี่แก เออ
ลูกสาวก็หิวนะคะเล็มกิน ให้น้ำฝนหยิบก่อนกลับเหรอ น้ำฝนหยิบก่อนกลับสักสิบถุงเด้อลูกเด้อ
พูดว่าว่าพูดไอ้ไอ้ไอ้บริจีน่าไอ้บ่อะไรไอ้
น่ะเล็มหญ้าเดี๋ยวก็ไปล้างน้ำคอยดูนะ
ไอ้สรุปที่มันอ่าที่ที่มึงอยู่
ดูน้ำฝนเล็มหญ้าแล้วนะคะเล็มหญ้าเดี๋ยวเอามาเอาล้าง
เออเรียบร้อย กาแฟก็ยังมีไอ้ไอ้สรุปเออ
เออสะบัดสะบัดลูก เออ เออนะคะลูกสาวกินไม่รู้จักอิ่มนะแม่ดู สะบัดแรงๆเออโห ดูแม่ลูกแม่ยังไม่อิ่ม <laughs> แม่ดูเล็มเล็มต้นอ้อยใบอ้อยกินแล้วนะ นางเล็มใบอ้อยกินแล้วค่ะ อาบน้ำวันละห้ารอบนะคะแม่ดู